ก็จะมาทำการวิเคราะห์ คาน ด้วยโปรแกรม CvET_Beam อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำไม่ใช่ ผิดอันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ โอเค เราปิดอันนี้ทิ้งไปก่อน ปิดชึบอ่ะ ก็อันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องทำ อันนี้ก็คือโจทย์ที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วก็ลองกดวิเคราะห์ดู ชึบ ก็จะมา -1.706 เรื่องทำก็คือให้วางน้ำหนักไม่เต็มทุกช่วงให้ค่า ค่ามากกว่า วางแบบเต็มทุกช่วงค่าน้ำหนักเดิมคือ 0.500 ตันต่อเมตรนะ ทีนี้เราเปิดมา ไปยื่นด้านซ้าย มี 6 ทีนี้ก็จะเป็น เปิดมาดูด้วยเลยแล้วกัน อ้าวหาย โอเค 2 4 5 4 3 2 4อันนี้เป็น 5 4อันนี้เป็น3อันนี้เป็น4ตรงนี้เป็น6โอเค ตกลง เราก็จะได้แบบนี้มาไปดูสิ เหมือนไหม โอเค 2 4 5 4 3 4 6โอเค ถูกแล้ว ทีนี้ แต่โจทย์เนี่ยก็คือให้เราเนี่ย ทำ ให้วางน้ำหนักบรรทุกแบบไม่เต็มทุกช่วงที่ทำให้ค่า M มีค่ามากกว่าวางแบบเต็มทุกช่วงก็คือ ให้เราเนี่ยวางน้ำหนักบรรทุกแบบไม่เต็มทุกช่วง ก็คือว่า เราเนี่ยจะต้องลดแรงที่ กระทำต่อคาน ตรงนี้ออก ให้จุดกอไก่ตรงนี้ที่เราต้องเปลี่ยนเนาะ โอเค เราไปกันที่แอปพลิเคชัน ก็ ตรงนี้ เปลี่ยนเป็น ตรงนี้เป็น 0.5 ไปเหมือนเดิม ถ้าเราลองเปลี่ยนเลขนี้ไปเลย เปลี่ยน 0.6 ไป โอเค แล้วเว้นตรงนี้ไว้ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บ ตกลง เอาวางในนี้ ตกลง วางตรงนี้ ชึบ ตกลง ก็ จะเห็นได้ว่า อ่ะ ก็คือ เราก็จะเห็นได้ว่า เรา ได้ทำการวางน้ำหนักบรรทุก แบบที่ไม่เต็มทุกช่วงเนาะ โอเค ถูกแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยได้ลบ 2.03 ตอนนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราทำ จึ๊บ ก็มากกว่าโจทย์แล้ว วันนี้เราก็จบกับการวิเคราะห์โครงสร้างคานด้วยโปรแกรม CvET_Beam 1.0 เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ